เกม week ที่ 11 คู่ระหว่างสิงโตน้ำเงินคราม Chelsea นะครับนะเปิดบ้านแล้วกันมาเยือน Burnley ครับนะเราไปดูฟอร์มของ ทั้งคู่กันหน่อยว่าช่วง 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่นั้นเริ่มมาที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่าง Chelsea ครับช่วงนี้หลังอันดับ 1 ของตารางครับอันดับ 1 หนาวมากฮะ5 เกมหลังสุดนั้นชนะ 4 แพ้แค่1นะครับโดยเกม week ที่ 6 นั้น แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ 0-1 เกม week ที่ 7 ชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-1 เกม week ที่ 8 ชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 เกม week ที่ 9 ชนะนอริชซิตี้ 7-0 เกม week ที่ 10 ชนะนิวคาสเซิล 3-0 ครับส่วนทางฝั่งของ Burnley นั้น 5 เกมหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 3 และก็แพ้ไป 1 ครับโดยเกม week ที่ 6 นั้นแพ้โทษทีครับเกม week ที่ 6 เสมอเลสเตอร์ 2-2 เกม week ที่ 7 เสมอนอริช 0-0 เกม week ที่ 8 แพ้แมนซิตี้ 0-2 เกม week ที่ 9 เสมอเซาท์แฮมป์ตัน 2-2 และล่าสุดเกม week ที่ 10 นะครับชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 ครับเราไปดู นะครับนะเราไปดูนักเตะ แล้วก็ไปดูก็คู่นี้นะครับนะ ในช่วง 3 ฤดูกาลหลังสุดผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ Chelsea ครับแน่นอนครับตอนนี้หลังอันดับ 1 เป็นจ่าฝูงในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับนะส่วน Burnley นั้นตอนนี้นะครับอยู่อันดับ 18 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับนะบริษัทรับพนันถูกกฎหมายเปิดตัวเลขมานะครับตัวเลขยิ่งน้อยคาดการณ์ว่าโอกาสชนะยิ่งสูงครับนะ ทาง Chelsea นั้นนะครับ 1.29 นะครับนะเหมือนว่าแทงนะครับไม่แทงวาง 1 บาทวาง 1 เหรียญ นะครับเขาจะคืนมาให้ 1.29 นะครับรวมทุนนะถ้าเป็นฝั่ง ทายว่านะครับนะ Burnley ชนะเนี่ยวาง 1 เหรียญเนี่ยคืนให้ 12.50 คือรวมทุนนะครับก็คือทุกอย่างคือชี้ไปทาง Chelsea หมดครับทั้งเป็นเจ้าบ้านฟอร์มดีนักเตะไอดีทุกอย่างนะครับนะแต่อย่างนี้อะไรอาจจะมีพลิกล็อกอีกหรือไม่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าเรื่องกลมๆอะไรเกิดขึ้นได้อย่างเกม week ที่แล้วนะครับแมนซิตี้ก็พลิกล็อกแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซมาก็มีให้เห็นมาแล้วครับไปดูกันหน่อยว่าในช่วง 3 ฤดูกาลหลังสุดของคู่นี้ที่เจอกันผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะในช่วง 3 ฤดูกาลหลังสุดก็ย้อนกันไปที่ฤดูกาล 2018-19 นะครับนะเกมแรกเล่นในบ้านของ Burnley แพ้คาบ้านกับ Chelsea 0-4 ครับเกมที่ 2 ของฤดูกาลนะครับเสมอในบ้าน Chelsea 2-2 ฤดูกาล 2019-2020 นะครับเกมแรก Burnley แพ้คาบ้านให้กับ Chelsea 2-4 เกมที่ 2 ไปเล่นในบ้าน Chelsea นะครับ Chelsea ชนะไป 3-0 ครับฤดูกาล 2020-21 นะครับเกมแรก นะครับนะช่วงนี้เนี่ยทูเคิลน่าจะมาคุมทีมแล้วนะครับนะ เกมแรกเนี่ย Chelsea นะครับยัดเยียดฟาร์มพ่ายแพ้กับนอริชเนี่ยไอ้โทษทีครับยัดเยียดฟาร์มพ่ายแพ้กับ Burnley เนี่ยคาบ้านเลยครับ 0-3 เกมที่ 2 ของฤดูกาล Chelsea ก็เปิดบ้านชนะ Burnley 2-0 นะครับนะก็คือหลักๆก็คือทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าเป็นสถิติเก่าฟอร์มหรืออะไรต่างๆคือชี้ไปทางนะครับนะ Chelsea เพราะไม่อย่างนั้นนะครับตัวเลขหรือบริษัทที่รับพนันถูกกฎหมายก็คาดการเอาสถิตินั่นนี่นู่นมารวมๆกันนะครับก็เลยกล้าเปิดราคาแบบนี้มานะครับอย่างที่บอกว่าตัวเลขยิ่งน้อยคาดการณ์ว่าโอกาสชนะยิ่งสูงนะครับนะไปดูกันหน่อยว่านักเตะชุดปัจจุบันที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ชอบยิงทีมตรงข้ามยังมีอยู่บ้างไหม เหมือนว่า ดูจากรายชื่อแล้วไม่มีหลงเหลือนะครับอยู่ในชุดปัจจุบันเลยนะครับดังนั้นเราไปดูกันหน่อยครับว่าถ้าผมจะเป็นต้องเลือกใช้งานนักเตะของ Chelsea นะครับหรือ Burnley นักเตะคนไหนที่น่าสนใจแต่ก่อนอื่นนะครับไปดู นะครับรายชื่อของนักเตะของ Chelsea ที่ลงในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคืนวันอังคารก่อนนะครับเกมที่ชนะไป 1-0 นั้นจากนักเตะชุดไหนลงสนามกันไปบ้างนะครับนะตัวจริงบอกเลยว่า Chelsea ก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับนะที่ว่าเรียกใช้บริการนักเตะของ Chelsea กับแมนซิตี้ก็ต้องพร้อมรับสภาพที่จะถูกนะครับนะผู้จัดการทีมนั้นแกงได้นะครับไปเริ่มกันที่ทางฝั่ง Chelsea ครับหน้าเป้าใช้เป็นคายฮาวเวิร์ดเหมือนเดิมลงสนามเต็ม90นาทีนะครับนะตัวลุกนะตัวลุก ทางด้านริมเส้นด้านซ้ายและด้านขวาก็ใช้นะครับนะ คินซาเยกนะครับนะลง ด้านขวาแล้วก็ฮัสซันโอดอยลงทางด้านซ้ายซึ่งทั้งคู่ลงไม่เต็มเกมส่วนนี่ครับนะ แอปปิดนะครับแอปปินะครับลงวิงแบ็กเต็มเกม90นาทีลิเจมต้องมาแล้วแบบนี้ทางสั่งวิงแบ็กด้านซ้ายอาลองโซ ลงเต็ม90นาทีดังนั้น เบนชีเวลต้องมาแล้วนะครับวิงแบ็กซ้ายขวาตัวที่กอบโกยคะแนนถ้าดูตามเลขนะเพราะแชมเปี้ยนลีกไม่ได้ลงส่วนคู่เซนเตอร์ รูเบน ซินวาลงเต็ม90นาทีนะครับนะคริสเตนเซ่นลงเต็ม90นาที แล้วก็ เซนเตอร์ของเยอรมัน ผมลืมชื่อไปหาเดี๋ยวได้แป๊บนึงนะครับมาติดริมฝีปาก เพื่อนๆอ่านชื่อออกแหละผมนึกไม่ออกนะครับนะมันติดอยู่ที่ริมฝีปากนะครับนะชาวเยอรมันนักเตะเยอรมันเซนเตอร์ลูกรักเยอรมันคอลเลกชันครับไปดูกันหน่อยครับว่าสำรอง2ตัวที่ถูกส่งมาลงสนามเนี่ยโอ้ มีปูลิสิต นะครับนะกับ กองกลางนะครับนะผมลืมชื่อไปหายเมสันเมาส์ไม่มีรายชื่อโอเคถ้าดูจากรายชื่อชุดนี้แล้วเนี่ย กองหลังรู้แล้วน่าจะเป็นใครกันบ้างดูครับลงมานาทีเท่าไหร่บ้างครับนะโอดอยกับคินซาเยกที่ถูกเปลี่ยนตัวออกไป บาร์คลี่โอเคนึกออกแล้วบาร์คลี่ลงสนามมาแทนนะครับนะดูซิครับว่าแทนใครขอดู game time หน่อย2ตัวที่ Chelsea ถูกเปลี่ยนลงมา โอเคครับนะ บาร์คลี่ลงมาแทนคินซาเยกนาทีที่74ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับ พูลิสิตลงมาแทนโอดอยนาทีที่74นะครับลูดิเกอร์ขอบคุณมากครับนะถ้ากับว่านะลูดิเกอร์ลงเต็ม90นาทีแต่ก็ลูดิเกอร์ก็เป็น กองหลังคู่บุญของ ผู้จัดการทีมนะครับนะผู้จัดการทีมเหมือนกันนะกองหลังคู่บุญ นะครับดังนั้นก็คงจะเป็นลีดเจมยืนหนึ่งครับลีดเจมกับ นะครับนะแบ็กซ้ายวิงแบ็กด้านซ้ายดังนั้นแน่นอนครับเราไปดูกันหน่อยว่า แน่นอนถ้าในตำแหน่งกองหลังเนี่ย ของ Chelsea นะครับเจ้าบ้าน Chelsea เนี่ยเลือกไม่ยากเลยครับนะ ผู้รักษาประตูก็เมนดี้ครับตอนนี้ราคา 6.2 ผลงานส่วนตัวก็ทำไปแล้วเก็บไปแล้ว6 clean sheet ครับ นะเมนดี้กองหลังแน่นอนครับถ้าด้วยตามเหตุและผลตามตรรกะ นะครับนะ ลีดเจม แล้วก็เบนชีเวลครับนะแน่นอนครับอันนี้ไม่ใช่นี่เบนลามาครับเบนชีเวล ตอนนี้ราคานักเตะก็เริ่มปรับขึ้นแล้ว นะครับนะลีดเจม นักเตะตำแหน่งวิงแบ็กด้านขวาหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมานะครับนะลงมา2เกมเกม week 9เกม week 10เนี่ยโอ้โห ระเบิดระเบ้อครับนะตอนนี้ผลงานส่วนตัวยิงไปแล้ว4ประตู2แอสซิสต์เก็บไป3 clean sheet ราคาอยู่ที่ 5.8 ครับนะลีดเจมครับผมอาจจะเปลี่ยนเข้ามาแทน นะอาจจะเปลี่ยนเข้ามาแทนนักเตะของผมนะในทีม FPL ก็เป็นได้ครับราคา 5.8 นะครับส่วนอีกหนึ่งตัวแน่นอนครับเบนชีเวลนักเตะตำแหน่งแบ็กซ้ายวิงแบ็กซ้ายนะครับผลงานส่วนตัวก็ทำไปแล้ว3ประตูเก็บไป3 clean sheet ราคา 6.0 ครับส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ย ก็คงต้องฝากความหวังไว้ให้นักเตะเซนเตอร์ซึ่ง นะฮะช่วงนี้เนี่ยนักเตะที่นะครับนะ ผู้จัดการทีมเลือกใช้บ่อยๆเนี่ยเบนลามาเนี่ยได้รับโอกาสลงสนามก็มาเป็นระยะครับเกม week 7 8 9นี่ก็ลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องก็แถม ในแชมเปี้ยนลีกก็ไม่ได้ลงสนามอีก แต่ก็มองข้ามลูดิเกอร์ไม่ได้ลูดิเกอร์ ก็นะครับลงต่อเนื่องเหมือนกันแต่ถ้าชั่วโมงนี้เนี่ย ถ้าเอาสบายใจเพราะราคาก็ไม่หนีกันมากก็ยืน1ยืน2ก็ลิสเจมไปครับแต่ถ้าไม่อยากจะเสี่ยง นะไม่อยากจะเสี่ยงกับซินวาไม่อยากจะเสี่ยงกับนะครับเบลลามา ไม่อยากจะเสี่ยงกับนะครับซินวาหรือแม้แต่นะครับนะคริสเตนเซ่นในตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยก็อาจจะไปมองที่เมนดี้ก็ได้ครับนะ 6.2 ราคาอาจจะแพงหน่อยแต่แค่น่าจะการันตี สุดนะครับถ้าจะหวัง clean sheet นะครับนะก็อาจจะใส่ลิสเจมกับนะครับนะเบนชิเวลไปในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายแบ็กขวาตำแหน่งกองหลังหรือถ้าเพื่อนๆไม่อยากได้ประตูอยากจะเสี่ยงถ้าผมถามผมนะผมว่า ลูดิเกอร์ลูกรักอ่ะผมว่าลูดิเกอร์ลูกรัก ก็น่ารับโอกาสลงสนามเพราะลูดิเกอร์นะครับนะเป็นลูกรักอีกหนึ่งตัวก็ลูดิเกอร์ก็น่าเสี่ยงเหมือนกันในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับนะจาก 4 นะครับเซนเตอร์ของ Chelsea ที่เหลือให้ใช้ก็1เซนลูดิเกอร์1เบลคริสเตนเซน2แอปปิ3ซินวา4แล้วก็คริสเตนเซน5 5จาก3ผมว่าลูดิเกอร์น่าจะติด นะครับนะ3จาก5แหละนะครับนะก็เชียร์ไปที่ลูดิเกอร์แล้วกันนะครับนะหรือถ้าไม่อยากจะเสี่ยงก็อาจจะหนีไปที่นะครับเห็นไหมเมนดี้เลยเพราะว่าราคาไม่หนีกันมากครับ 5.9 กับ 6.2 นะครับนะถ้าเอาซัวแต่ถ้าอยากจะเสี่ยงเพราะว่า กองหลังบางทีอาจจะขึ้นไปแอสซิสต์โดยเฉพาะลูดิเกอร์เนี่ยนะครับผลงานฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้ว1ประตู1แอสซิสต์นะครับเก็บไป6 clean sheet นะครับนะ อ่ะก็แล้วแต่ตามเพื่อนๆรักและชอบมั่นใจตัวไหนก็จัดไปถ้ายืน 1-2 ก็แน่นอนครับนะคู่นี้เลยลีเจมกับ ตามตัวเลขนะครับจากที่คาดการนะครับเบนชิเวลกับลีเจมแล้วก็ในตำแหน่งตัวรุกนี่แหละปัญหา ลูกากูยังไม่พร้อมกลับมาใน game week แน่นอนก็คงจะหลังจาก เบรกทีมชาตินะครับใน game week ที่ 12 จะกลับมาใหม่นะครับหลังจากจบ game week นี้ก็ต้องรอติดตามกันดูดังนั้น นะครับดังนั้นเนี่ย ผมว่าฮัสซันโอดอยได้โอกาสลงสนามบอลในลีกและเชื่อว่าทูเคิล น่าจะให้โอกาสลงเรื่อยๆครับนะเล่นดีแถมในบอลแชมเปี้ยนลีกก็ลงไม่เต็มเกมนะครับนะส่วน ยืนไปก่อนครับนะ คายฮาแวร์ตชั่วโมงนี้ไม่มีกองหน้า นะครับนะ ไม่มีกองหน้า คายฮาแวร์ตก็น่าจะได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องเหมือนกันแต่ว่าแอบหวั่นๆเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่เอาคายฮาแวร์ตไปยืนเป็น false nine เนี่ย มันจะเหลือใครไปเล่นได้บ้างครับ อย่างเมสันเมาส์ก็ต้องรอเช็คความฟิตว่าจะพร้อมไหมเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันใน official เนี่ยขึ้นว่ามีโอกาสลงสนาม 75% แต่ว่าในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยคือไม่ได้ลงไม่มีรายชื่อเลยนะครับและเกมที่แล้วที่โดนแกงกันไปทั่วหน้าเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลที่ Chelsea ชนะ 3-0 ก็เหมือนกับว่า เมสันเมาส์จะป่วยครับนะก็ต้องรอคิดว่าน่าจะพร้อมจากเกมนี้แต่เพื่อนๆก็ตามข่าวให้ดีครับ นะก็เลยมองไปที่ฮัสซันโอดอย คายฮาแวต และอีกหนึ่งตัวถ้าเอา safe zone นะครับอยู่ใน safe zone ลงแน่ๆสบายใจหน่อยก็อาจจะมองไปที่จอจินโยอีกแล้วครับนะถ้ามีจุดโทษให้นึกถึงเขา นะครับนะผลงานส่วนตัวก็ทำไปแล้ว1ประตู1แอสซิสต์ครับนะ1ประตู1แอสซิสต์นะกับจอจินโยนะครับเกม week แล้วก็ได้จุดโทษไป นะครับแต่จอจินโยอย่างดีคือมันลุ้นไม่มันถ้าไม่มีจุดโทษก็ไม่ค่อยมีแต้มครับแต่ว่าราคาก็ไม่แพงมาก 5.8 นะแต่ว่า ถ้าให้เดานะผมว่า เนี่ยอีกหนึ่งตัวเนี่ยและแถมปูลิสิตก็กลับมาลงสนามแล้วด้วยดีไม่ดีปูลิสิตเนี่ยอาจจะเป็นตัวแปรอีกหนึ่งตัวครับดังนั้น บอกเลยครับนะ มีโอกาสที่จะโดนแกงนะครับนะมีโอกาสที่จะโดนแกง นะครับนะมีโอกาสที่จะโดนแกงทุกเมื่อแต่ว่าถ้าถามผมช่วงนี้ถ้าใจผมนะ ผมว่าเมสันเมาส์เนี่ยพร้อมผมว่าเพราะว่าเกมวิธีแล้วมันป่วยและแชมเปี้ยนลีกก็ไม่ได้ลงนะครับแต่ตอนนี้นะปัจจุบันคือขึ้นว่ามีโอกาสลงสนาม75แต่ว่าถ้าใกล้ๆอ่ะยังมีเวลาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเต็มๆเพื่อนๆก็ตามข่าวไว้ดีผมคิดว่าน่าจะพร้อมแหละจึงขอจิ้มไปที่เมสันเมาส์ครับนะและนี่ก็คือนักเตะของ Chelsea ที่น่าสนใจและน่าพิจารณาเรียกเข้าสู่ทีมครับผมถ้าเพื่อนสนใจก็ลองพิจารณาจากรายชื่อชุดนี้นะครับนะแต่สุดท้ายแล้วคือติดตามข่าวสารให้ดีนะครับนะว่าพร้อมไหมไปดูทางฝั่งของผู้มาเยือนกันบ้างนะครับนะทางฝั่งของผู้มาเยือนนะครับนะอย่าง Burnley นะครับ Burnley นั้น เก็บชัยชนะในเกม week ที่แล้วมาได้ครับเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ Burnley ก็แน่นอนครับยืนหนึ่งผู้รักษาประตูก็นิกโป๊กครับราคา 5.4 ผลงานส่วนตัวฤดูกาลนี้ก็เพิ่งเก็บไปได้แค่1 clean sheet เท่านั้นฮะแต่ว่าตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกมครับแล้วก็กองหลังแน่นอนครับนะวิงแบ็กด้านขวา วิงแบ็กด้านซ้ายแล้วก็ นะอีกหนึ่งตัวคือคู่เซนเตอร์ครับ แน่นอนครับวิงแบ็กด้านซ้ายนะครับช่วงนี้รู้สึกผลงานนะครับคะแนนมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับนะอย่างโลตันครับนักเตะตำแหน่งวิงแบ็กขวาแบ็กขวานะครับนะเล่นได้ทั้ง หลังๆจะเล่นเป็นแบ็กนะครับนะเพราะหลังๆมาเนี่ย ผู้จัดการทีมของ Burnley ก็ไม่ค่อยใช้หลัง3เท่าไหร่นะครับนะอย่างโลตันฤดูกาลนี้ทำผลงานส่วนตัวไปแล้วยิงไป1ประตู3แอสซิสต์เก็บไป1 clean sheet นะครับราคาอยู่ที่ 4.4 นักเตะตำแหน่งแบ็กขวาส่วนอีก1ตัวนะครับนะนักเตะตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างนะครับนะ ชาลีเทเลอร์นะครับนะชาลีเทเลอร์ชาลีเทเลอร์ราคาตอนนี้อยู่ที่ 4.4 เหมือนกันนักเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับนะลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกมหายไปแค่1เกมนะครับนะผลงานส่วนตัวทำไปแล้ว1แอสซิสต์นะครับแล้วก็เก็บไป1 clean sheet ครับนักเตะตำแหน่งแบ็กทางด้านซ้ายและอีก1ตัวครับนะคือคู่เซนเตอร์เนี่ยตอนนี้คือกลับมาครบแล้วนะครับนะอย่างทาวคอสกี้ก็ตัวจริงอย่างต่อเนื่องครับนะขึ้นไปเล่นลูกอากาศอยู่บ่อยๆถ้าใครชอบทาวคอสกี้ก็จัดไปได้ครับราคาอยู่ที่ 4.9 เท่ากันเลยกับเบนมีนะครับผลงานส่วนตัวทำไปแล้ว1ประตู1แอสซิสต์โทษทีครับ1ประตู1 clean sheet ครับตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกมและตอนนี้หรือถ้าไม่ชอบทาวคอสกี้อาจจะมามองที่เบนมีก็ได้เขากลับมาแล้วครับเบนมีนะฮะกลับมาลงเป็นตัวจริงคู่กับทาวคอสกี้แล้ว ผลงานส่วนตัวฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว1ประตูนะครับผมราคาอยู่ที่ 4.9 ครับกับเบนมีแต่ถ้าใจผมเนี่ยผมก็ยังชอบทาวคอสกี้มากกว่าเบนมีครับราคาเท่ากันด้วยเพราะว่า ทาวคอสกี้นะจะขึ้นไปเล่นลูกกลางอากาศอยู่บ่อยครั้งตัวในตำแหน่งกองรุกของ Burnley ครับชั่วโมงนี้แน่นอนครับกองกลางผู้นี้ต้องติดชื่อมาแน่นอนแล้วก็คู่กองหน้า นะครับแล้วก็เจ้าเดิมครับชั่วโมงนี้ฝากความหวังยืน1ชั่วโมงนี้นักเตะตำแหน่งกองกลางที่เติมเกมรุกมันมากครับราคา 6.0 นะครับนะอย่างคอนเน่ครับนะนักเตะไม่แน่ใจว่ายืมมาหรือไม่ครับลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องครับเกม ล่าสุดก็สามารถทำได้1ประตูครับผลงานส่วนตัวทำไปแล้วในฤดูกาลนี้ครับ4ประตู นะครับ4ประตูนะครับนะจากทั้งหมด1 2 3 4 5 เกมนะครับ5เกมยิงได้4ประตูนะครับนะก็น่าจะได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องและตำแหน่งตัวจริงด้วย นะครับนะราคา 6.0 ครับตัวต่อไปก็เป็นกองหน้าครับนะแน่นอนครับ คิดวูดครับ กองหน้าตัวความหวังของทีมราคา 6.7 ฤดูกาลนี้ก็ลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกมนะครับนะถ้ากลับจากโอลิมปิกแล้วก็ลงตั้งแต่เกมวิที่1เลยก็ตัวจริงทุกเกมครับผลงานส่วนตัวทำไปแล้ว2ประตูนะครับนะ2ประตูคิดวูดแล้วก็รู้สึกว่าจะรับหน้าที่ยิงจุดโทษของทีมด้วยตัวต่อไปที่ถ้าผมจำเป็นต้องเลือกเข้าสู่ทีมนะครับก็มองไปที่ แม็กนิวนะครับราคา 5.8 แล้วแต่ตำแหน่งกองกลางตัวรุกตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกมนะครับนะผลงานส่วนตัวฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว1แอสซิสต์ครับนะก็เป็นกองกลางอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจและพิจารณาและนี่ก็คือ นักเตะของทีม Burnley ที่น่าสนใจและน่าพิจารณาเรียกเข้าสู่ทีมทั้งตำแหน่งตัวรุกและตัวรับครับผมและนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากเพื่อนๆกันครับขอให้สนุกกับการจัดทีมแฟนตาซี พรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นของ GG LIVE หรือ Fantasy Premier League Official นะครับขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีเลือกนักเตะได้ถูกทีมถูกตัวและใส่กัปตันได้ถูกคนนะครับขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ